เราจะทำแซลม่อนย่างหม่าล่าแล้วไม่พอทุกคนเราจะกินกับชาบูซุปนมสดเสียบไม้ทุกคน
โอ้ย กินที่บ้านดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวมันพูดกับของเฮียดิทุกคน
แต่มาฝันว่าป้าตายเมื่อคืน
แม่บุ๊กฝันว่าเฮียตายเมื่อคืน
รู้ก่อนว่าเฮียตบหัวพระ
ไอ้เฮียแต่ละคนนี่เรื่องจริงนะ
บูจำได้บูตบทหาร
เฮ้ยเดี๋ยวทำไง
มืออย่างเงี้ยพัวพัวพัว โอ้ยน้องครับหน้าสั่นเลยครับ
เฮียวางแผนเรียบร้อยแล้วมี
จะมีคนที่สอง
คนที่สองมีชัวร์
หมายถึงมีลูก
โอ้โหทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่
ปราณบุรีบ้านสวน300 ยอดค่ะ
นี่โอ้โห
8 โมงเช้าเท่านั้น
นี่แม่บุ๊กมาแล้วเล่นอันนี้ <laughs> หมางงแน่นอน วันนี้เป็นวันที่เฮียได้อยู่ใกล้แรคคูนที่สุดละ
วิ่งไปเดี๋ยวกูทำเก็บตัวไป
เป็นวันที่ได้จับด้วยอ่ะ
ตัวไหม
อุ้ย มาได้จับแรคคูนแล้วปกติมันไม่ถูกกับเฮียนะเนี่ย
มีจับให้แม่นะ
ไม่ใช่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะภาวะจำยอม
พระว่าจำยอมเมื่อคืนเฮียนอนข้างในนี้ใช่ป่ะแล้วเฮียก็มองออกมาเฮียเจอรูปเนี้ยเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเฮียจินตนาการให้ดูนะว่าเป็นรูปอะไร ทุกคนเห็นป่ะอันนี้หน้าผาก อันนี้จมูก อันนี้ปากแล้วก็คาง ลงมาเป็นนม เหมือนคนนอนอยู่เหมือนผู้หญิงนอนอยู่เห็นไหมด้านข้าง น่าทึ่งอ่ะดูนู่น แม่บ้านมาแล้ว
ไม่พี่บุ๊กมีไม้กวาดกับพี่ที่ถูพื้น
ทุกคนบุ๊กเนี่ยคือเห็นอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยเขาชอบจัดบ้านแล้วนี่แบบบ้านเหมือนเพิ่งมาอยู่ไม่มีอะไรเลยไงทำไมอะมาเป็นยังไงอาการเป็นยังไง อาการเป็นยังไง
ไม่ได้อะ
ต้องจัดใช่ไหม เนี่ยหาอะไรจัดอีกแล้ว <laughs> หาอะไรจัดอีกแล้วผ้าอยู่ดีก็ไปพับอีกแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปตรงนี้ไง
อ้าวพูดถึงเรื่องคลิปเฮียเตรียมของมาจากกรุงเทพเลยทุกคน
เดี๋ยวเราจะกินปิ้งย่างหม่าล่าท่ามกลางหุบเขา
ทุกคน
แต่ว่าป๊าเปลี่ยนเสื้อก่อนนะ
อันนี้เสื้อหมา เราจะทำแซลม่อนย่างหม่าล่าแล้วไม่พอทุกคนเราจะกินกับชาบูซุปนมสดเสียบไม้ทุกคนโอเควัตถุดิบพร้อมยังครับวันนี้
พร้อมแล้วค่ะ
มีอะไรบ้างไปดูครับไป นี่ฮะมาถึงปุ๊บทำอะไรก่อนคะอันนี้
ทำซุปค่ะ
ซุปเขาเรียกว่าซุปนมสด
ใช่ ถูกต้อง
ง่ายๆเลยมานอกสถานที่ก็เตรียมนมสดมาแบบนี้
ใช่ ใช
เท่ลงไปเลยจ้าไปทำตามนะทุกคนซุปนมสดของแม่บุ๊กนี่ เฮ้ยหมาดูนู่น เฮ้ย คืออะไรอะ
เจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวยังไม่เลิกเป็นเจ้าบ่าวอีกเหรอ
รีวิวชุดเจ้าบ่าวครับวันนี้
อ๋อ รีวิวชุดเจ้าบ่าว หลังจากนมเริ่มขึ้นฟองแบบนี้เดือดๆแบบนี้ปุ๊บอันนี้อะไรคะ
เครื่องค่ะ
เป็นเครื่อง
เป็นพวกแบบพุทราจีนอะไรเกากี้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพวกเครื่องพะโล้ป่ะ
อ่าใช่
ใส่ลงไปเลยครับแค่นั้นเองหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไป
นี่ ถูกต้อง
และนี้คืออะไรอะมะ
อันนี้จริงๆมันเป็นซุปแบบบากุเตะทุกคนต้องแกะไหมคะไม่ต้อง
น่าจะต้องใส่ลงไปอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆจะซื้อตามซื้อที่ไหนคะอันเนี้ย
แมคโคร
แมคโคร
อ่ะ
และที่สำคัญคือใส่อะไรคะ
อันนี้คือผงซุปกระดูกรสหมูค่ะ
ใส่ลงไปเลยครับผงซุปกระดูกรสหมู และก็ตามด้วย
เต้าหู้ค่ะ
เป็นเต้าหู้ขาว
ใช่แล้วเดี๋ยวมันจะละลายไปเลยนะป๊าป๊า
ใส่ลงไปเลยครับ มันจะกลืนลงไปกับเนื้อซุปเลยใช่ไหม
ถูกต้อง
ทุกคนดูครับพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้วครับทำซุปนมสด รอมันเดือดนะครับตอนนี้โอ้โหดูซุปนมสดเราสิ
น่ากินมาก
น่ากินมากเลยอ่ะทุกคน
ปั๊ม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 
บีบีอันนี้อะไรคะรู้ไหม
แซลมอนไง
รู้ได้ยังไงอ่ะ อยากกินมาเขาอยากกินเขาหิว
อืม ได้เลย
นี่คือแซลมอนเกรด A นะทุกคนนำเข้าจากนอร์เวย์นะครับกินสดได้เลยนะอันเนี้ยนี่ทุกคนแซลมอนที่เราจะย่างหม่าล่านะฮะโอ้โหชิ้นคือหนามากอ่ะมันทำสเต็กได้เลยนะแบบเนี้ย
ใช่
มันจะวุ่นวายนิดนึงฮะทุกคน <laughs> ดูดิมาดูดิ
อ่ะเดี๋ยวเชฟจะนั่งลงเดี๋ยวจะเป็น
อ๋อ
chef's table นั่งลงรอเลยค่ะ
เขาอยากกินแซลมอนมารู้แล้วดูดิมารอบีบีมันอยากกินแซลมอนใช่ไหม
ใช่
มันร้องยังไง <laughs> ไม่ใช่หมาโลกคนนั้นคือถูกต้องแล้วใช่ไหมต้องนั่งรอแบบนั้นโอ้โหบีบีดูดิ
มากล้วย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แซลมอน
มาให้กล้วยด้วย
เอ้าแล้วไม่กิน
นี่ฮะทุกคนซุปนมสดของแม่บุ๊กให้บีชิมก่อนถ้าเกิดอร่อยเขาจะยกมือครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกว่ะเย้ยได้ มันรสชาติเป็นไงบีรีวิวให้ป้าฟังหน่อย
นัวนัวอย่างเดียว
โอ้นัวนัวอย่างเดียว
มาให้ป๊าป๊าชิมหน่อย
ได้
ให้ป้าชิมหน่อยอ่ะ
โอ้
หุย ซุปนมสดสุดยอดนะทุกคนลองไปทำตามดูง่ายๆเลย
ส้มเหมือนที่มันเป็นแบบว่าเส้นๆอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
สี่เหลี่ยม
อุด้ง
สี่เหลี่ยม อูด้งซุปอ่ะมันจะแบบหอมนมใช่ป่ะมันมีกลิ่นพวกสมุนไพรจีนอ่ะที่ใส่ลงไปอ่ะป่วยกัก
มาหิวน้ำอ่ะ
อะไรพวกนี้ทุกคนดีมากลองไปทำตามดูโอเค
ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยขออนุญาตไปจัดจานก่อนค่ะ
นี่คืออาหารเช้าของบ้านเรานะครับมาอยู่ที่บ้านสวนนะฮะ
มาพี่ไปซิดาว
มองออกไปนี่โอ้โหภูเขามันล้อมด้วยภูเขาเลยอ่ะ
อ่ะ
คืออะไรอ่ะเฮ้ยมันเล่นของว่ะ
อะไรอ่ะไหว้พระเหรอ
ไม่รู้เราลองทำตามดู
11:11 นาทีไง
อ๋อขอให้หน้าที่การงานครอบครัวข้าพเจ้ามีความสุขเจริญรุ่งเรือง
จบแล้ว 11:12 นาทีแล้ว
ร่ำรวยมีใครเป็นมีความเชื่อแบบนี้บ้าง
โอ้โหเยอะ
ถ้าเป็นเลขตัวเดียวหมดเลย จะต้องเอามือไปแตะเสร็จแล้วก็พูดเฮียเจอประจำในรถอะบุ๊กชอบทักป๊าป๊าเลขตัวเดียวแล้วต้องเอามือไปแตะแล้วก็ขอนู่นขอนี่ <laughs> มาทุกคน โอ้โหขอกินก่อนนะ ดูดิ โอ้ยแซ่บๆแล้วทุกคนราดซีฟู้ดแบบนี้ โอ้ย
ได้ค่ะวันนี้นะมาม่าต้อง
หม่าล่าคือดีมากทุกคน ตัดกับซีฟู้ดแซ่บๆแต่ก่อนอื่นก่อนจะกินเราต้องกิน
เจลลี่อิ่มทิพย์ค่ะ
เพื่อให้สุขภาพเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตอน
burn ดี
บล็อกแป้งลุย
บล็อกแป้ง
ไม่คือจริงๆบิวคิดว่าอะไรปะตอนแรกอะ
อ่ะ
หลังจากแต่งงานเสร็จอะกินแต่มื้อที่อยากควบคุมอยากมีตัวช่วยแต่สุดท้ายคิดว่า กินมันทุกมื้ออะแล้วตอนเนี้ยคือแบบ
ดีไหม
ปัง
ปังไหม
เผาผลาญดีมาก
ลองไปกินตามดูทุกคนบอนนี่เจลลี่
เผาผลาญดีมากทุกคน
ไอตัวเนี้ย
จะเป็นหนึ่งในตัวช่วย
ถูกต้องเป็นแค่ตัวช่วยนะทุกคนไม่ได้แบบว่าเรากิน
เป็นตัวหลัก
แล้วเราจะผอมเลยไม่ใช่เหมือนเราจะจุดเตาเนี้ยตัวช่วยคืออะไรคือปลั๊กไฟ
ใช่
มันคือตัวเชื่อม
ตัวเชื่อมสายต่อ
ให้มีความร้อนแค่นั้นเอง
บอย
มาครับเดี๋ยวป้าทำให้ดูทุกคนกินแบบเนี้ยแซลมอนแบบเนี้ย เสร็จแล้วราดด้วยซีฟู้ดอ่ะ โคตรดีเลยมา โอ้โหแซ่บมากอ่ะ
เรียกวางได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ไหน
สักคำหนึ่งดู
สักคำบอ
สกัมบอไปจ้า
แปลว่า
โคตรดี
แปลว่าอะไรอ่ะ
วันนี้มันมีอะไรแปลกๆนะ อยู่ๆมันก็นั่งอย่างเงี้ย
ทำแลบอยู่ไง
อ๋อ
ก็ทำแลบอยู่
บิวลองกินดูสักคำแล้วบิวจะร้อง
ลองว่าโอ้ย กินที่บ้านดีกว่า
<laughs> ดูมันพูดกับของยังไงสิทุกคนไปครับ ทุกคนคืออะไรป่ะที่เราทำอาหารวันนี้เพราะอะไรป่ะถ้าเราออกไปเราจะไปหากินแถวเนี้ย มันไม่ได้บรรยากาศแบบนี้ไงต้องทำกินเองกันอยู่ในบ้านแบบนี้มันจะได้บรรยากาศ
ปลาเอื้องอะ เดี๋ยวช่องโบเข้ามาทำ
เดี๋ยวโบตามมาโบกำลังมา
ขอบคุณค่ะพอแล้วลูก
เอาไปวางแบบนี้โอ้โห แล้วราดซีฟู้ดบนนี้
แล้วห่างฮันเล่เลยอะ
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม
ขอเถอะ ขอเห็ดบ้างนะทำมาละ
นี่กำลังจะเข้าปากเลยนะ
มาไม่ต้อง
เรากินกับหมูกระทะร้อนแบบนี้เลยครับ
อร่อยมาก เวลากินยังไงคิดถึงตอนที่เขาดาวเนาะที่เราไปดูวิลล่า
โอ้โหจำได้เลยที่เราไปพูลวิลล่าแล้วก็มาปิ้งย่างแบบนี้กินกันอ่ะ
ที่จุดพลุอ่ะ
อันนั้นเป็นครั้งแรกๆที่เราไปเที่ยวด้วยกันนะใช่ป่ะ
บางทีนะครับว่าครอบครัวมันแบบ
โอ้โห ทุกคนรู้ป่ะเมื่อวานเฮียก่อนเฮียจะมาไอบิวมันลง IG Story แล้วแท็กมาบอกว่าคำว่าครอบครัวคือเฮียนัดมาวันศุกร์ใช่ป่ะเฮียก็มาแต่เฮียถ่ายงานเฮียถ่ายแบบช้าไปหน่อย
แล้วทำไมพิมพ์ในไลน์ว่ามาพรุ่งนี้นะ
เฮียแกล้งไงเฮียจะมาเซอร์ไพรส์ไง
เอาไว้ดึกไปเลยเขานอนแล้ว
มาถึงเที่ยงคืน แม่งนอนหลับกันหมดแล้ว
ไม่แล้วขับรถดึกๆเป็นไงบ้างอะ
สบายว่ะขับบางวันแต่
เฮียขับมากี่ชั่วโมงเมื่อคืน
4 ชั่วโมง ขับไปแวะไปขับไปแวะไปเฮียชอบขับตอนมืดเพราะเฮียเป็นคนชินกับกลางคืน
แล้วฟัง The Ghost ด้วยบิว
ฟัง The Ghost ด้วยคนเดียวด้วยฟังด้วยแม่บุ๊กกับบีบีหลับมาเลยจ้า
มันเพลินใช่ไหมเวลาขับบิวเวลาขับรถก็คือกลัวอะไรตัดหน้า
ถ้าเห็นแล้วใจต้องแข็งต้องจับพวงมาลัยให้แน่น
มันมืดปะ
โอ้โหไฟสูงตลอดทางอ่ะ
แต่มาฝันว่าป้าตายเมื่อคืน
แม่บุ๊กฝันว่าเฮียตายเมื่อคืน
บิวฝันว่าเฮียตบหัวพระ
ไอ้เหี้ยแต่ละคนนี่เรื่องจริงนะอ่ะเดี๋ยวฟังทีละคนเลยนะเมื่อคืนฝันถึงเฮียกันหมดเลยทุกคนเลยแต่เมื่อคืนก่อนนอนอ่ะเฮียนั่งสวดมนต์กับบีบีใช่ป่ะลูกแล้วนั่งสวดมนต์กันเดี๋ยวขึ้นให้ดูเนี่ยเฮียสวดมนต์บทสวดของท้าวเวสสุวรรณ
เนาะ
แล้วบิวฝันว่ายังไง
เราแบบสั้นๆละกัน เหมือนเราจะไปทำภารกิจหาบทสวดมนต์หาอะไรที่แบบต้องแก้คำสาปอะไรสักอย่างอะแล้วก็มีคนพาเราไปวัดวัดหนึ่งเพราะมีพระประมาณ6 รูปพระกำลังทำอย่างเงี้ยอยู่อะ3 คนเนี่ยที่ทำอย่างเงี้ย
บังบังบังไม่ต้องตบจริงก็ได้มั้ง
ตบอย่างนี้เลย
มันอันนี้ตบจริงนะเนี่ย
แล้วบิวแบบเชี่ยชิบหายแล้วจะหนียังไงแบบคิดเลยอะแบบเราอยู่ในวัดแบบเขาจะทำอะไรเราบอกว่าคิดอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย อ๋อตกใจไหมตอนเฮียตบ
ใครอ่ะ
ตกใจดิบิวก็เลยบอกเพื่อนๆว่าต้องวันหลังต้องกิน
ใครอ่ะ
jellyfish oil แล้วมันหลับลึกไม่ต้องฝันเลย
ใครอ่ะ
มาม่าฝันว่าอะไรคะ
ฝันว่าแบบป้าตายฝันว่าแบบเหมือนไปทุ่งดอกไม้หรือที่ไหนสักที่หนึ่งมันเป็นที่แบบกว้างๆอะไรเงี้ยเสร็จแล้วป้าก็เหมือนปั่นจักรยานปั่นปั่นอยู่มาก็วิ่งไปหาป้าก็ล้มลงไปเลยแบบก็ล้มลงไปเลยอ่ะก็แบบในฝันก็คือเสียแล้วอะไรเงี้ยมาก็
ตายเลยเหรอ
จริงไหมอ่ะ
ร้องไห้อะไรเงี้ยอืม
โหแล้วถ้าเกิดชีวิตจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆจะทำไง
เอ้า
มันจะรู้สึกยังไงถ้าไม่มีปลา
โห
ถามบิวก่อนนะ
แล้วอะ
พอแล้วอ่ะ
โอ
โอ้ย
้
คลิปเลย
ไม่มีพ่อไม่มีใครถ่ายคลิปแล้วรู้ป่ะทุกคนเฮียอยู่ที่เนี่ยเฮียตื่นเช้ามากเลยนะ ตื่นประมาณ8
เนี่ย
โมงอะแล้วรู้ป่ะเวลาที่เนี่ยเดินช้ามากๆอยู่กรุงเทพแป๊บแป๊บแม่งไปรับลูกแล้ว แป๊บแป๊บบ่าย 2แล้ว
ใช่
แต่พออยู่ที่เนี่ยเหมือนเดินคุยกันไปทำกันไปเดินคุยกันไปทำกันไปไม่รีบเลยใช้ชีวิตแบบไม่รีบจริงๆมันต่างกันจริงๆนะเว้ย
ค่ะถ้าไม่รีบปุ๊บลอกให้แผ่นนึงค่ะ
อยู่
แผ่นตะกี้มันไม่ผ่าน QC ค่ะมันไม่มีชีส
ชอบแบบนี้ใช่ไหมทุกคนบิวมันชอบแบบนี้
มาดู
อุ้ยมาขอกินได้ป่ะ
ได้ค่ะร้อนเออแต่มันร้อนมากเลยค่ะ
จิ้ม โอ้โหบิวลอกไปเป็นไงบ้างอาหารเช้าวันนี้บิว
อร่อยค่ะ
ป้าตัวสั่นอ่ะ
อะไรนะประสั่นไงไปหิวแล้วหิวมันจะสั่นอย่างงี้ไงบิวลองสั่นดูสิ โอ้
จะบอกว่าบิวตื่นตั้งแต่6 โมงไอ้ตี 5:55
โอ้
โอ้ยอะไร
ร้อนมันร้อน
ชีสแตกแล้วมันเข้าปาก
อืม
ทุกคนอย่าทำอย่างนี้นะ
บอกตัวเอง
ลืมบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่7ทุกคนครบรอบวันแต่งงานบิวณเวลาเนี้ย บิวยังอยู่ในห้องนี้อยู่เลย รู้สึกยังไงหลังแต่งงาน7วัน7วันแล้วเนี่ย
เป็นไปอย่างที่บิวคิดทุกอย่างคือ ต้นไม้ที่เราปลูกอ่ะก็มาปลูกได้จริงเวลางานแต่งอ่ะ เขาก็จะเอาดอกไม้มาประดับใช่ไหม ซึ่งดอกไม้พวกนั้นอ่ะก็คือต้องทิ้งหมดเลยแต่ของบิวอ่ะบิวบอกก็ request ว่าขอดอกไม้ที่ลงดินได้ด้วยสลับกันครึ่งๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ที่จัดที่บ้านสวนนะคิดว่าอยากให้ทุกมุมมันเป็นแบบมุมความทรงจำใช่ป่ะ เมื่อเช้าบูตื่นมาบูคิดว่าเอ้ยเวลานี้มีคนแบบเป็น 20-30 คนแห่ขันหมากเนาะคือมันเป็นความทรงจำจริงๆนะเนี่ยห้องนี้เคยเป็นงานมั่นคือมันเป็นแบบที่คิดไงร้านนี้เคยรองรับคนแบบ 30-40 คนนั่งเล่นเกมกันอะไรอย่างเงี้ย happy
จินตนาการได้แบบดีมากเฮียอยากรู้อ่ะบิว ตอนนี้มันเป็นไวรัลในโซเชียล
ไวรัลเรื่อง
ภรรยาพี่ธนิน เฮียอยากรู้ว่ารู้สึกไงคำนี้
เขาจะได้ใจ
ใครจะได้ใจ ไอ้บิวเป็นคนที่ไม่ชอบให้ธนินเรียกตัวเองว่าภรรยานะเว้ย
แล้วใครเรียกเฮียเรียกพี่บุ๊กว่าภรรยา
เฮียเรียกเลยบอกตอนเฮียแต่งงานแรกเสร็จปุ๊บภรรยาคะกินข้าวไหมคะ Nope โอ้ยมาใส่นะ7 วันแล้วเป็นไงบ้างอะเฮียอยากรู้มันแบบความรู้สึกมันไม่ได้ต่างกันหรอกับสถานะแบบตอนแรกอะไรเงี้ย
มองว่า ดีใจอ่ะ
ใครธนินเหรอ
ดีใจที่เราได้แต่งงานกันแล้ว
แต่ธนินเขาแบบเขาดีใจจริงนะเขาคุยอย่างเงี้ยสองคนเขาก็พูดอย่างนี้นะเขาบอกว่า
คือมีคนคอมเมนต์ว่าอะไรวะกูเห็นแต่ตาพี่เนนเป็นกูกูก็เขินอ่ะเฮียฟังนะอยู่ดีพี่บุ๊กตาแบบตาเยิ้มมาเลยแบบ
อ๋อมันพลิกเลยใช่ไหม
ไม่ใช่พี่เขาเป็นอย่างนี้ตลอด
อ๋อเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลยเหรอ
แต่พอแต่งงานจะ advance ขึ้นหน่อยแบบว่า เราได้มาที่นี่ในฐานะที่เราแต่งงานกันแล้วเนาะ
โอ้ย
นี่ค่ะไปเดินเซเว่น จับมือเดินจับมือ ไปซื้อไม้กวาดกันนะ
โอ้ย
มาแล้ว
อุ้ย ต้อนรับเจ้าบ่าวของเรา เมื่อธนินมาเจ้าสาวของเฮียก็ต้องเดินออกไป
สวัสดีครับ
คุณไม่ใช่พิธีกรแล้วค่ะ
เมื่อกี้เฮียถามบิวแล้วหลังจากแต่งงาน7 วันเป็นยังไงบ้างสุดธนินตอบครับ
อ่ะบิวไม่พูด
คือบิวอะคิดว่ามันเหมือนเดิมแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิม ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปว่าแบบมันเป็นครอบครัวเล็กๆของเราอะไรเงี้ยมันไม่มีหมา2ตัวมีเรา2คนแล้วมันก็แบบรู้สึกดีนะครับ
ใช่ไหมรู้สึกเหมือนเฮียคล้ายๆเหมือนเฮียตอนที่เฮียแต่งงานใหม่
ๆแล้วตอนนี้เฮียไม่รู้สึกแบบนั้นแล้ว
ตอนนี้เฮียเปลี่ยนไปละเฮียเปลี่ยนไป
เป็นพ่อบ้าน
หันควักเลยไม่พูดหันควักเลย
อันนี้พ่อบ้านพาร์ทไทม์อันนี้พ่อบ้าน hardcore
การแต่งงานตอนแรกเหมือนธนินแต่ตอนนี้ความสุขมันคือ อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเรา
ลูก
และปัจจุบันถูกต้องเฮียวางแผนเรียบร้อยแล้วเฮียวางแผนเรียบร้อยแล้ว
มีคนที่สอง
คนที่สองมีชัวร์
มีลูก
เฮียวางแผนเรียบร้อยแล้วมีชัวร์มีลูก
มีเมียใหม่
อันนี้เขาพูดเอง
ชอบส่งอะไรมาอย่างนี้เลยมา
อันนี้เขาพูดเองนะคะคนที่จะมีเขาไม่พูดกันหรอกพูดอยู่นั่นนะประกาศอยู่นั่นนะมันคือบูดอะ
ไม่เฮียเวลาเฮียจะมีเฮียต้องดูว่าดวงที่เขาจะเกิดมาฟังก่อนดวงที่เขาจะเกิดมา สนับสนุนเราไหมเฮียเป็นคนเชื่อเรื่องดวงนะอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณส่วนบุคคลนะ
หมายถึงลูก
เมียใหม่ ขอโทษครับ
คุยมาเป็นปี
เป็นไงล่ะ แซลมอนย่างหม่าล่า มาม่าชาบูต้มยำน้ำนมสดแบบนี้นะธนิน แล้วราดแบบนี้
กินข้าวเช้าหรือยัง
ยัง
อันนี้เฮียไม่เคยทำอะไรให้ใครนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
นอกจากบิวนะเพราะมันนั่งเลยมันใช้เฮียตลอดเลย
อุ้ย
แต่เฮียจริงดีที่จะทำ
นี่คือน้ำจิ้ม
มันเป็นซีฟู้ดสูตรใหม่ แล้วก็โรยลงไปเลยครับนี่ผงหม่าล่าแบบเข้มข้นนี่
เทคนิคการถามน้องสาวเวลาน้องสาวไม่สบายถามว่าอะไรปะ
ถามว่า
มึงเป็นอะไรมากปะ
กูไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกว่ามึงอะมีอะไรมากป่ะ
นี่คือการถามเป็น
นี่คือการคุยกันของบ้านเรา
แล้วถามเฮียว่าเป็นอะไรมากป่ะ
เฮียไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกแล้วโบอ่ะมีอะไรเฮียมากป่ะ
กูก็เป็นอะไรมากป่ะ
อุ้ยลามไปถึงบุ๊กด้วยเอาละ
โบเป็นอะไรมากปะ
อุ้ย
เป็นประมาณนึง
อ๋อ
อุ้ย
ห่วงนะ
โอ้โห
เค
เฮียมีอย่างหนึ่งสูตรเด็ดให้ธนิน
อันนี้ผมกินละ
แต่เฮียมีเด็ดอีกยิ่งกว่านั้นอีก
อันนี้ผมก็กินละครับ
ไม่ต้องกินละ
เด็ดยังไง
เห็นเจ้าบ่าวกินอย่างนี้เฮียก็มีความสุขคิดยังไงกับคำว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสในโซเชียลเลยคำว่าภรรยาพี่ธนิน
ว้า
อันนั้นบิวไม่ใช่ผม
ไม่ถึงว่าธนินรู้สึกกับคำนี้ยังไงรู้สึกโอเคไหม
ว่ามันเป็นสิ่งที่สมควรจะเป็นแล้ว
สับสับไม่สับก็ทุบไม่สับก็ทุบทุบก็สับสับสับ
เพราะว่าบิวคือภรรยาผม
โอ้ย เนี่ยธนินไปพูดอย่างเงี้ยในที่สาธารณะแล้วแฟนคลับได้ยินอ่ะแม่งตกแฟนคลับ
มันเป็นไปเองอ่ะ
ไม่แต่แฟนคลับเขารู้แล้วว่าบิวต้องทำเขารอเลยเขารอเขาเก่งรอให้บิวทำเลยอ่ะ
คือมันเหมือนกับร่างกายอ่ะมันเซตขึ้นมาว่ามันเป็นระบบป้องกันตัวเองคือตกใจเฉยๆไม่ได้ต้องสับต้องกันต้องตบ
บิวเคยตีทหารหรือตำรวจนะ
เฮ้ยเอาจริงไหม
เออใช่บูจำได้บูตบทหาร
เฮ้ย
คือตอนเด็กๆเข้าค่ายธนรัตน์ปะหัวหินหรือว่าค่ายอะไรทุกอย่างอ่ะแล้วทีเนี้ย เขาให้เข้าด่านตอนกลางคืน ทีเนี้ยมันมีโอ่งอ่ะ โอ่งเล็กๆอ่ะไหอ่ะจะมีทหารอยู่ 3-4 คนมั้ง
เขายืนอยู่
ยืนเพื่อให้เราล้วงไห
อ๋อให้ล้วงไห
แล้วผ่านด่านไปเหมือนวิ่งอ่ะเล่นด่านตอนกลางคืนแบบเหมือน
อ๋อรู้แล้วเข้าค่ายเหมือนคล้ายๆลูกเสือคล้ายๆอย่างนั้นแล้วเขาถือไหอย่างนี้
คิดในใจแล้วแบบ แม่งต้องเอาตัวอะไรมาใส่ในไหแน่เลยอ่ะเออเสร็จปุ๊บเขาถือท่านี้คือทหารนะเขาถือแล้วเขาทำเนี้ยเว้ย
ดูทำไง
พัวพัวพัว อุ้ยน้องครับหน้าสั่นเลยครับ อุ้ยพี่ขอโทษขอโทษหนูไม่อยากจิ้มอ่ะบอกจิ้มเบาๆก็ได้แล้วไปเลยครับ เดี๋ยวจิ้มลงไปแม่งคือคางคกเว้ยแบบอึ่งอ่างแบบจับไปตัวนิ่มๆเนี่ย
ตึงเลยเหรอคนแบบนี้อันตรายนะครับห้ามไปจ้าเอ๋เขานะไออันตรายจริง
แต่ที่บิวทำอันตรายที่สุดอะคือเฮีย มันจะแกล้งบิว
อะไร
เฮียจำไม่ได้เหรอเฮียกลับมาจากร้องเพลงกลางคืนแล้วตอนนั้นน่ะบิวยังเด็กอยู่เลยนะ แล้วบิวลงมาตอนประมาณตีหนึ่งตีสองกำลังลงมาอยากกินไส้กรอกแล้วก็เปิดไอ้มันจะเป็นตู้ไม้จำได้ป่ะที่มันมีขนมอ่ะจะหั่นไส้กรอกแล้วก็เดินค่อยๆย่องไปหยิบ ไปเปิดตู้อย่างเงี้ยแล้วมันมืดไง เฮียมา ทำอะไรอ่ะ มีดไปอยู่หน้าเฮียอย่างเงี้ยเฮียจำไม่ได้เหรอ
เฮียกูลืม
เงี้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
ใกล้มันกว่านี้อีกนิดนึง น่าจะเป็นบาสหน้าบากไม่ใช่บาสบางบอนไอ้นี่ถ้าเกิดตกใจตบส่วนเฮีย มันจะแบบสะดุ้งลุกไม่รู้มันเพิ่งมาเป็นหรือเปล่านะ
เฮียตกใจแบบถอยหลังหนีแต่วิวอะตกใจแบบสู้
สู้เฮียถอยไล่โบอ่ะ
คำหยาบ
อ๋อใช้คำหยาบ
ถ้ามันตกใจปุ๊บมันจะด่าเลยอันนี้เดี๋ยวเจนเจอด้วยนะเพราะมันตกใจปุ๊บ
อ๋อ
อะไรวะ
ธนินมาอยู่กับครอบครัวเราใหม่ๆรู้สึกอย่างนี้ป่ะรู้สึกว่าที่นี่แปลกป่ะหรือยังไงเพราะครอบครัวธนินไม่ใช่แบบนี้นะ
ก็ต้อง
ธนินตกใจทำไงปะธนินอะไม่ควรตกใจอะเกิดมาไม่มีเส้นตกใจอะ
นี่ไม่เคยเห็นเขาตกใจเลยเต็มที่ของเขาแค่นี้
เคยครั้งหนึ่งทำไงปะตกใจทำไงปะเว้ย
อ๋อคลิปงูไงคลิปงู
เว้ยอย่างนี้เหรอ
คลิปงูแค่นั้นแหละ
อ๋อนี่คือเต็มที่ของธนินแล้ว
พี่บุ๊กตกใจ
ฮะ
พี่บุ๊กตกใจ
โอ้ยไม่เคยเห็นใช่ไหมเฮียเคยทำเขาทีนึงเลิกทำเลย
เป็นยังไง
เขาอย่างเงี้ยว้ายป๋าอย่างนี้เลย เพราะว่า
มีเคยลงเผื่อแพร่ไปไหม
ไม่เคยเลยเพราะว่าหัวใจเขาจะวาย เขาแบบเต้นอย่างนี้เลยอย่าทำอย่างนี้กับไมค์นะมันไม่ไหวจริง
แล้วบ้านเราอะถ้าพูดแบบนั้นจะทำเรื่อยๆอย่าทำอย่างนี้อีกนะจะทำเรื่อยๆ
ต้องโดน ต้องโดน แต่ตอนนี้เขาไปแล้วเขาไปนั่งนู้นแล้ว ไปทำตามได้แบบนี้
เมื่อกี้พี่บุ๊คคือแบบ รอเวลานี้มานานมาก
รอให้มีคนมานั่ง
ให้ผมโผล่มาปุ๊บพี่บุ๊คโอเค
ลุกทันที
เขาทำอาหารตั้งแต่เช้าไงโดนใช้
เขาเหนื่อยไงเขาทำอาหารทั้งหมดแล้วเขาอยากนั่งพักเลยเขาได้นั่งพักแล้วน่ะโอ้โหดูดิ
เขาบอกว่าอยากไปนี่มากกว่าไปกรมทะเบียนอะอย่าแม่งเลย
ไป โอ๊ย หมา
เฮียรู้สึกได้ถึงสิ่งมีชีวิตข้างใต้ตัวเฮียไหมตอนเนี้ย
เฮ้ย
จำหนึ่งนะเลยขอดูก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่เฉยๆนะ
เฮ้ยแลกกับเฮียเข้ากันได้แล้วเหรอ
เฮ้ยทุกคนปกติแรคคูนไม่เอาเฮียเลยนะมันไม่เอาเลยนะแล้ววันนี้มันนั่งข้างใต้เฮียเลยอะ
ไม่เฮียพูดชื่อมันเยอะมันจะรู้ตัว
เฮ้ยทุกคนดูดิ
ไม่เฮียมันไปเกาหัวมันไงอุ้ย Amazing อะ
Amazing มากปกติแรคคูนเนี่ยกับเฮียไม่เอาเลยนะเจอแบบ มึงอยู่ซ้ายกูจะไปขวา
มันเกลียดคน ที่ชอบแกล้งมันไง
ทุกคนเลยนะเขาคิดว่าเฮียไปทำร้ายมัน
อย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณ เนี่ย
เฮียไม่เคยไปทำ
วิ่งเข้ามาจากขย้ำ
อ่ะถ้าเกิดเฮียทำอย่างนี้กับเฮียก็ทำกับกล้วยแต่กล้วยไม่เป็น
แต่คนมันเรามันเหมือนกันไงมันกลัวไงมันกลัวมัน safe zone อะ
เฮียคิดว่าแรคคูนไม่ใช่หมา
มัน introvert
ถ้าหมามันจะไม่สนใจว่ามีสัตว์ว่าไม่สนใจว่า ใครจะแบบจะทำอะไรมันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แรคคูนอ่ะมันสังเกตทุกคนเว้ยมันตามจะอยู่อย่างนี้ก่อน
อืม
มันจะมองก่อน ใครเดินเข้ามาใกล้มันทำอย่างนี้ก่อน
ชอบเลยคุณตรงมันเป็น introvert แต่มันไม่เป็น introvert แบบ หนีอะแบบ <laughs> เหมือนหมาตกน้ำอะเพื่อนมาก่อนวันงานแต่งวันหนึ่งค่ะมาดูสถานที่ แล้วคุณหน้าอย่างเงี้ยทั้งวันอะหน้าอย่างเงี้ย
ใช่มันเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่หมา
แย่ทำยังไม่เหมือนเฮียครับ
โอเคทุกคนยังไงก็ ไม่รู้ว่าจะได้มาทำอาหารที่นี่อีกเมื่อไหร่ แต่ก็คาดว่าน่าจะมีบ่อยๆนะฮะเพราะว่ามาแล้วแบบมันคือบ้านมันคือบ้านสวนน่ะไม่ต้องมาแบบว่าระแวงอะไรตื่นเมื่อไหร่ก็ได้ทำอะไรเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่ามันเป็นบ้านของเราแล้วโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ดูจบปุ๊บดูเช้านี้ต่อดูของโบต่อว่าโบกำลังมาทำ
ได้ค่ะ
อาหารที่นี่โอเคมา
เจอกัน
สำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
บาย
ทุกคนเฮียกินเสร็จแล้วปุ๊บ โบแม่สุธีเพิ่งมา
โบเป็นอะไรมากปะ
เฮียมีปัญหามากปะล่ะ
แล้วทำไมโบเพิ่งมาเฮียถามจริง ฮะ โอ้โหมาถึงคิดถึงโอ้ยมันคิดถึงดูมันดิ มันดิกดิกดิกเลยอะโบเฮียถามจริงทำไมโบถึงเพิ่งมา
เพราะโบไม่สบาย
ไม่ต้องเอาขึ้นมาอย่างนี้ ทุกคนมีคนอยากเห็นเป็ดตอนที่เฮียกำลังงานวาวแล้วบิวมันหันไปอะ
เป็นภาพเดียวในชีวิตเนาะ เห็นเป็ดนะ ช่วงนี้ก็ช่างเป็ดมันนะครับแล้วก็
เป็ดสีดำมันคือตัวนั้นเลย เฮ้ยบินขึ้นไปแล้ว เฮ้ย มันบินได้เว้ย และคลิปนี้ก็จบลงแบบสมบูรณ์ทุกคนเฮียกินเสร็จแล้วเขาเพิ่งมา นี่คือ bonus track นี่ครับแม่บุ๊คครับ เก็บจนเรียบร้อยเลยเมื่อกี้ตรงนี้กินกันเละเทะหมดเลยทุกคนตอนนี้คือแม่บุ๊คล้างไปถึงไหนแล้วคะ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
นี่อีกนิดเดียวใกล้เสร็จแล้วนะให้กำลังใจไปที
มันอยากให้ฟังมาช่วยล้างจานไม่ใช่มาช่วยเช็ดจุ๊บ
สภาพตอนนี้บ้านเราก็คือสนุกสนานมากครับ บีบี บีบีพูดให้ป้าหน่อย
ไว้เจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะมีขอลาไปก่อนนะคะ